นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้มีประชุมครม.ด้วย แล้วก็รับดอกกล้วยไม้
ประชาสัมพันธ์การจัดงานวันครูค่ะในหัวข้อพ้
โอ
ระ
วันครูนะ
ผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน
ครับ
แล้วก็มีสินค้าโอท็อปมาแสดงด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะ เมื่อวานนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นี่ก่อนการประชุมค่ะ
อ๋อ ผ้าไทย แล้วก็ยุคครม.กระทรวงวัฒนธรรมคุณซาบิดาเนี่ยก็ใส่ผ้าไทยไปตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วนี่นายกใส่ผ้าไทยฮะ นี่บรรยากาศก่อนประชุมครม.เพราะฉะนั้นที่เห็นดอก
กล้วยไม
กล้วยไม้
้
นะมันเหน็บนี่นั่นคือพระ ผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินโอ้น้องคนนี้
ค่ะ
นะ ไหว้สวยมากเลยเมื่อสักครู่
อืม ทีมการจัดงานวันครูที่จะถึงค่ะ สิบหก มกราคมนี้
วันครูนะ นี่คุณซาบิดารัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรม
ค่ะ
นะ คือครูเนี่ย แต่ละยุคแต่ละสมัย บทบาทภารกิจเปลี่ยนไปในรายละเอียดแต่สาระหลักก็คือ นอกจากให้ความรู้กับคนแล้วเนี่ย ยังเติมเต็ม ศักยภาพความเป็นมนุษย์ทุกด้านให้แก่คนด้วยคุณธรรมจริยธรรมแรงบันดาลใจนะนั่นคือความเป็นครู คำขวัญวันครู นะจากนายกอนุทินปีนี้ นะเนื่องในโอกาสวันครู นี่ครับนอกจากวันเด็กผ่านไปแล้วนะเป็นวันครูทีนี้
ค่ะ
คนไทยทุกคน เป็นศิษย์มีครู
อืมสั้นๆ
นี่คำขวัญ ไม่ต้องคล้องจอง
<laughs>
เออแต่ว่าจำได้ง่ายกว่าคำคล้องจองอีกนะเพราะว่าเป็นคำที่สั้น
เออ ก็ ค่ะ เออ
คนไทยทุกคนเป็นศิษย์มีครู
อืม
เออลองนึกตาม ไม่ว่าจะอาชีพไหนนะ
ค่ะ
เป็นศิษย์มีครูไม่ว่าจะเป็นครูที่มาสอนเป็นทางการ
อา
หรือครูพักลักจำก็มี
ค่ะ
เห็นไหมเรียนแบบครูพักลักจำก็มีแต่เป็นศิษย์มีครู เป็นการยกย่องเชิดชูคุณค่าของความเป็นครู
อืม
เพราะว่าคนไทยทุกคนเป็นศิษย์มีครูเพราะฉะนั้นครูเนี่ยจึงสำคัญ
ค่ะ
นะอันนี้เป็นคำขวัญ
แล้วก็ต่อยอด เออ เรื่องกตัญญูกตเวทีด้วยนะเป็นศิษย์มีครู
นะ